สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ กับเมนูอาหารเช้านะคะ วันนี้เราจะทำแซนด์วิชแฮมเบคอนนะคะนี่ค่ะส่วนผสมตามที่เห็นเลยค่ะ มีแค่นี้เอง ขนมปังนะคะใช้เป็นเนี่ยค่ะปังแซนด์วิชนะคะ วันนี้เราทำ2อันนะคะ ก็ใช้4แผ่น นี่เตรียมไว้ก่อน มีมายองเนสนะคะ แฮมแผ่นค่ะ แล้วก็มีเบคอนนะคะ ตัดครึ่งเนาะเพราะมันยาวเกินไปแล้วก็ตัดครึ่งซะ มีซอสพริกค่ะ ซอสพริกตัวนี้เป็นซอสพริกที่เราทำเองนะคะ รสชาติก็จะจัดกว่าซอสพริกที่เราซื้อขายทั่วไปตามตลาดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะอร่อยเข้มข้นมีเผ็ดนิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆทานนะคะทำให้เด็กก็อาจจะเปลี่ยนจากซอสพริกเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยเนาะเนยสดค่ะ นี่เราจะเอาเนยมาทาขนมปังนะคะ แล้วก็เอาไปย่างนะคะ เพิ่มความหอมให้กับแซนด์วิชของเรานะคะ เนยที่เราไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันก็เลยจะเป็นก้อนๆหน่อย แล้วก็เอาทาเลยค่ะ ทาขนมปังทั้งสองด้านค่ะ ทาบางๆก่อนเอาไปย่างใครชอบเยอะชอบน้อยก็ทาเอาเองเลยนะ จะทาด้านเดียวหรือสองด้านก็ได้นะคะ ของเราจะทาสองด้านเนาะ ชอบเยอะๆ แต่ว่าทาเยอะไปก็ถ้าใช้เป็นเนยเค็มก็ระวังเค็มด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนจากเนยเค็มเป็นเนยจืดเนาะนี่ค่ะ ขนมปังเราก็ทาเนยจนครบแล้วทั้ง4แผ่นแล้วนะคะ 2ด้านเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาขนมปังไปย่างกันค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ ใช้เป็นกระทะย่างนะคะ ก่อนที่เราจะย่างขนมปังนะคะ เราจะเอาเบคอนลงไปย่างก่อนนะคะ เพื่อให้มันเป็นน้ำมันออกมาเนาะ เวลาย่างกับขนมปังด้วยจะได้หอมๆค่ะพอสุกพอแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวย่างแฮมต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆจะย่างหรือไม่ย่างก็ได้นะคะ แฮม ถ้าย่างมันก็จะหอมนิดนึงเนาะนี่ จากนั้นพอเราย่างแฮมกับเบคอนสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอาขนมปังลงมาย่างต่อเลยค่ะ ย่างขนมปังให้สุกดีนะคะ เอาให้เหลืองตามชอบเลย ใครชอบกรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะติดกระทะนิดนึงนะคะ ใครมีกระทะเทฟลอนก็ใช้เป็นเทฟลอนได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างขนมปังจนสุกเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังเราก็สุกดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบเป็นแซนด์วิชกันค่ะ เริ่มจากเอาขนมปังนะคะ เราจะเอาเป็นชิ้นแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ ตามชอบเลย ของเราจะทำเป็นสามเหลี่ยมด้วยแล้วกันเนาะ ทีนี้ตัดสามเหลี่ยมแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ตัดก่อนนะคะ มันจะได้ง่ายๆ ถ้าเราประกอบแล้วมาตัดเนี่ย บางทีพวกแฮมพวกอะไรมันจะเหนียว มีดเราจะตัดไม่ได้ก็ได้นะคะ <laughs> เราใช้มีดอันนี้ค่ะ มีดหั่นขนมปัง นี่ค่ะ เราก็จะได้1อันที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไปก่อน อีกคู่นึงเราขอเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะได้เป็นคู่แบบนี้ จากนั้นก็มาประกอบกันค่ะ แล้วมีแฮม2แผ่นนะคะ แฮมก็จะเป็นสี่เหลี่ยม1อัน สามเหลี่ยมอันนึงนะคะ แล้วก็จะได้ตัดถูก พักไว้ก่อน ทำอันสามเหลี่ยมก่อนละกันนะคะ ใส่มายองเนส ใส่มายองเนสนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนทาให้ทั่วแบบนี้นะคะ เบคอนค่ะ วางลงไป ตามด้วยซอสพริก นี่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ จะเปลี่ยนเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้นะ ตามชอบเลย หรือใครมีผักนะคะ จะมาใส่แจมด้วยก็ได้ ปิดค่ะ ใช้แผ่นนี้ปิดปึ๊บ ทามายองเนส ตามด้วยเบคอนค่ะ เบคอนที่เราทอดกรอบไว้เนาะ ชั้นนี้ใส่เบคอนกรอบๆเอาให้เขาออกมานิดนึงเนาะ จะได้สวยๆ เหมือนพวกขนมเขาชอบให้มันมีไส้ทะลักนิดนึงเนาะ เราก็จะวางไว้ด้านหน้า ด้านหลังไม่เป็นไรค่ะ โชว์ด้านหน้า แล้วเราทาซอสพริกด้วยดีกว่าชั้นนี้ ทายังไงก็ได้ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอะเอาที่ชอบอะทาซอสพริก ชอบซอสพริก ซอสพริกเราทำเองค่ะ อร่อยเหาะ เรามีเบคอนอีกแผ่นหนึ่งค่ะ แล้วก็วางลงไปเลย เสร็จเรียบร้อย1อันค่ะ อันนี้แซนด์วิชแบบสามเหลี่ยมนะคะ1อันโหไส้ทะลัก พักไว้ก่อน ทีนี้มาทำเป็นตัวสี่เหลี่ยมกันค่ะ โอเค อันนี้เราก็เริ่มจากอันแรกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ชอบพริกชอบมายองเนสก็ใส่ไปเลย แฮมค่ะ1อัน ตามด้วยมายองเนสอีกสักรอบหนึ่งเพื่อจะได้ยึดติดกัน ชิ้นนี้ขนมปังขาดด้วยไม่เป็นไร วาง ชั้นนี้ซอสพริก พอใส่ซอสพริกเสร็จนะคะ ก็ใส่ชั้นที่2จะเป็นเบคอน เบคอนเยอะๆ นี่ ตามด้วยซอสพริกอีกสักนิดนึง วาง มายองเนส ก็ทา เบคอนค่ะ ซอสพริก ก็ทาสลับกันไปค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ อย่างที่บอกค่ะ จะเปลี่ยนเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ตามชอบนี่ เราก็จะได้แซนด์วิช2แบบเลยค่ะ นี่ มีทั้งแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แซนด์วิชของเรานะคะ แซนด์วิชแฮมเบคอนนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ชีสนะคะ งดชีส แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเบคอน ความอ้วนเท่าเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆ นี่ ลองทำทานดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ